สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสบายสบายหลังข่าวค่ะคุยสบายสบายด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงกับดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศนะคะสัปดาห์นี้จะชวนคุณผู้ฟังไปพูดคุยถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมประเพณีในสังคมไทยเราค่ะโดยเฉพาะวัฒนธรรมจีนที่บอกเล่าผ่านงานเทศกาลรื่นเริงต่างๆที่เราได้รู้กันไปเนี่ยนะคะแต่ว่าในวิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายจีนนี่นะคุณผู้ฟังยังมีวัฒนธรรมเก่าแก่ที่อยู่ในพิธีกรรมอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับผ่านพิธีกงเต็กซึ่งทุกวันนี้ยังมีให้เห็นอยู่ค่ะหรือบางคนอาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์เคยเห็นในซีรีส์วันนี้รายการของเราเลยชวนคุณผู้ฟังเนี่ยไปเรียนรู้วัฒนธรรมคนไทยเชื้อสายจีนผ่านพิธีกงเต็กกันเป็นพิธีกรรมอันเก่าแก่เลยนะคะไปพูดคุยกับอาจารย์เศรษฐพงษ์จงสงวนผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมจีนกันแต่ว่าช่วงต่อไปนะคะเราจะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันหัวใจหลักของพิธีเป็นอย่างไรพิธีกงเต็กเนี่ยมีความสำคัญขั้นตอนต่างๆเป็นอย่างไรจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันในช่วงต่อไปนะคะแต่ว่าช่วงนี้ฝากกันก่อนนะคะรายการสบายๆหลังข่าวของเราวันนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะกิจกรรมร่วมสนุกเรามีตุ๊กตาหมีสุดน่ารักสุดคิ้วนะคะจากธนาคารออมสินให้คุณหนึ่งรางวัลค่ะส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะหรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังโดยค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะส่วนผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่คุณพันนีสุขชมจากจังหวัดนครนายกขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปไปเรียนรู้วัฒนธรรมคนไทยเชื้อสายจีนผ่านพิธีกงเต็กด้วยกันสักครู่เดียวค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
ค่ะคุณผู้ฟังคะเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะเราจะได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านพิธีกงเต็กพิธีกรรมอันเก่าแก่กันกับอาจารย์เศรษฐพงษ์จงสงวนค่ะผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมจีนนะคะตอนนี้อาจารย์พร้อมแล้วนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ก่อนอื่นเนี่ยนะคะตะกี้บอกคุณผู้ฟังไปแล้วว่าเราจะเรียนรู้วัฒนธรรมคนไทยเชื้อสายจีนผ่านพิธีกงเต็กคงจะต้องถามคำถามนี้ก่อนเลยค่ะอาจารย์พิธีกงเต็กคืออะไรคะอาจารย์
ครับ ฮะครับ ก็พิธีกงเต็กเนี่ยก็คือการจัดงานศพหรือการบำเพ็ญกุศลแบบจีน ก็คือจริงๆคำว่ากงเต็กเนี่ยภาษาจีนจะออกเสียงว่ากงเต็กในภาษาจีนแต้จิ๋วเนี่ยหรือว่ากงเต๋อในภาษาจีนกลางเนี่ยเขาจะหมายถึงการบำเพ็ญกุศล
ค่ะ
จริงๆก็คือการเหมือนกับการบำเพ็ญกุศลแบบไทย แต่เพียงแต่ว่าในวัฒนธรรมจีนเนี่ยด้วยความที่จีนเนี่ยมี ประเพณีวัฒนธรรมยาวนานมากว่า สามพัน ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหลอมรวมอะไรต่างๆเข้ามาในการบำเพ็ญกุศลหรือการทำบุญงานศพให้แก่บิดามารดาหรือว่าผู้ที่เรารักที่นับถือนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในพิธีกงเต็กเนี่ยจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเห็นอยู่
ค่ะ อาจารย์
สองสาม อย่างที่เหมือนกับเป็นเป็นภาพจำอ่ะก็คืออย่างเช่นการข้ามสะพานหรือว่าการเผากระดาษมีเครื่องใช้ที่เป็นกระดาษส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจกันว่าสองสิ่งเนี้ยเป็นหัวใจของพิธีกงเต็กนะฮะแต่จริงๆแล้วพิธีกงเต็กเนี่ยถ้าเราแบ่งเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยสามหรือสี่เรื่องที่ว่ามาจัดงานด้วยกันเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยจริงๆหัวใจก็คือพิธีกรรม
ค่ะอ่าเผากระดาษ ค่ะ
อ่าพิธีกรรมซึ่งก็เป็นพิธีทางศาสนาพุทธศาสนาแบบมหายานนะส่วนอันต่อมาเนี่ยก็คืออย่างเรื่องของการแต่งกายไว้ทุกข์
ค่ะ
อ่าซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่มีมาก่อนพิธีมีมาก่อนพุทธศาสนาที่จะเข้ามาในจีนการไว้ทุกข์ในงานศพเนี่ยเป็นประเพณีเก่าแก่นะถือว่าเก่าแก่จนถึงอ่ายุค สองพัน ปีเลยนะก็ประมาณยุคราชวงศ์โจวเป็นต้นมาเนี่ยมีวางแบบแผนตั้งแต่ยุคนั้นนะก็คือการไว้ทุกข์นะฮะการแต่งกายไว้ทุกข์ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องกระดาษที่สำหรับส่งให้ผู้ล่วงลับก็จะเป็นพวกเครื่องกระดาษในลักษณะว่าทำเป็นเครื่องใช้ต่างๆของใช้ประจำวันอะไรต่างๆนะทั้งที่ทั่วไปหรือว่าของใช้ที่ผู้ล่วงลับอ่าชอบในสิ่งเหล่านั้นส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะมีเรื่องของการเซ่นไหว้นะหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามหรือสี่เรื่องเนี่ยประกอบเข้าด้วยกันเป็นพิธีกงเต็กนะอ่านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ตะกี้เราเห็นว่าหัวใจหลักของพิธีนี้มีหนึ่ง สอง สามไปละทีนี้ขั้นตอนนะขั้นตอนสำคัญสำคัญกำหนดการพิธีทั้งหมดเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นกี่วันจะคล้ายกันไหมคะ
อ่า ก็โดยโดยทั่วไปคืออย่างนี้การเซ่นไหว้ของคนจีนเนี่ยในฐานะว่าการเซ่นไหว้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีการเซ่นไหว้ในลักษณะการเซ่นไหว้ประจำวันอ่ามีการยกอาหารเช้ากับตอนบ่ายนะตอนเช้าและก็ตอนบ่ายก็คือก่อนเที่ยงกับหลังเที่ยงนะช่วงเช้าก็ประมาณสักสายๆกับช่วงบ่ายประมาณสักสามโมงอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันละสองครั้งแล้วก็อาจจะมีการยกน้ำล้างหน้าอะไรต่างๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่บูชาประจำวันส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือการเซ่นไหว้เมื่อครบเจ็ดวันแล้วก็มีการเซ่นไหว้เนี่ยบางท้องถิ่นก็หลังจากเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยก็เซ่นไหว้ทุกทุกเจ็ดวันรวมเจ็ดครั้งก็จะเป็นสี่สิบเก้าวันนะส่วนบางท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นเซ่นไหว้ทุกสิบวันก็รวมสิบครั้งก็จะเป็นร้อยวันอันนี้ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นของภูมิลำเนาเดิมของผู้ล่วงลับคนจีนนะในประเทศจีนแต่ว่าหลักๆเนี่ยเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็คือสี่สิบเก้าอ่ามันก็คือเจ็ดวันสี่สิบเก้าวันแล้วก็สี่สิบเก้าวันแล้วก็หนึ่งร้อยวัน
ค่ะ ค่ะ เจ็ดวัน ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นหลักการเคารพหรือว่าเส้นไหว้คนที่เสียชีวิตจนกระทั่งไปถึงครบหนึ่งปี
ถึงปีเลยอืม
นะครบหนึ่งปีครบสามปี
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็พอพอครบสามปีเนี่ยก็จะพ้นระยะไว้ทุกข์ละก็จะถือว่าอ่าเสร็จสิ้นการไว้อาลัยก็จะถือว่าวิญญาณก็จะยกฐานะเป็นบรรพบุรุษก็จะไปรวมอ่ากระถางธูปกับอ่าบรรพบุรุษที่มีอยู่เดิมในบ้านอันนี้เป็นหลักการไหว้เพราะฉะนั้นในการไหว้ในช่วงพิธีกงเต็กเนี่ยส่วนใหญ่พิธีกงเต็กเนี่ยจะเริ่มจัดในประมาณวันที่หก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าวันที่หกหรือวันที่เจ็ดนะแต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราจัดงานศพไม่เกินเจ็ดวันก็อยู่ที่วันที่ห้าหรือหกก็ก็เริ่มทำพิธีกันนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพอวันสุดท้ายก็จะไปอ่าอ่าฝังศพหรือฌาปนกิจศพอ่าก็ขึ้นอยู่กับยุคสมัยในปัจจุบันนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นรูปแบบของของการจัดงานคร่าวๆเออแต่เดิมเนี่ยพิธีกงเต็กเนี่ย
นั่นน่ะสิกำลังจะสงสัยว่าแต่เดิมกับปัจจุบันมันต่างกันไหมคะอาจารย์พอยุคสมัยเปลี่ยนไป
การ แต่เดิมเนี่ยการการจัดงานเนี่ยอย่างสมมุติว่าจัดงานครบที่เราเรียกว่ากงเต็กที่เราพบเห็นก็คือช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ยเอ่อสมัยก่อนเนี่ยอาจจะทำกันติดต่อกันตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงสามวันก็มีพิธีกรรมต่างๆอ่าจนกระทั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสวดมนต์ทำบุญให้คนเสียชีวิต
ค่ะอาจารย์
อ่าก็จะเป็นการสวดมนต์แบบจีนนะเป็นสวดตามพิธีกรรมของมหายานก็จะมีการสวดมนต์ซึ่งการสวดมนต์เนี่ยมันก็จะมีการประกอบเสียงดนตรีด้วย
อ่ามีดนตรี
ประกอบดนตรีแบบจีนนะฮะก็เป็นรูปแบบพิธีกรรมเฉพาะของจีนนะทีนี้การการการจัดงานเนี่ยปัจจุบันก็นิยมจัดอยู่ภายในหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นอดีตเนี่ยส่วนใหญ่ก็เริ่มพิธีตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะก็คือเช้าประมาณสักแปดโมงกว่าเก้าโมงก็เริ่มเริ่มพิธีจนกระทั่งถึง
อืม
จบพิธีเนี่ยประมาณประมาณสี่ทุ่ม
ค่ะโอ้ดึกเหมือนกันนะ
นะ ถ้าถ้าดั้งเดิมนะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการเริ่มตั้งแต่อาจจะที่ช่วงเช้าบางทีลูกหลานไม่มีเวลามากก็อาจจะเริ่มจัดตอนบ่ายโมงอ่าหรือว่าบางครอบครัวก็เริ่มตั้งแต่สามโมงบ่ายสาม
สายกว่าเดิม ค่ะ
อ่าหรือว่าบางบางครอบครัวเวลาน้อยอีกก็เริ่มช่วงหกโมงเย็นห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะสวดไปจนถึงประมาณสักสองทุ่มหรือสามทุ่มเพราะว่าเดี๋ยวนี้วัดบางแห่งเนี่ยไม่อนุญาตให้สวดมนต์ถึงเวลาดึก
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะแค่ไม่เกินสามทุ่มก็ต้องเก็บปิดปิดมณฑลพิธีละ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยพิธีก็จะเรียกว่าใช้เวลาน้อยลงกว่าเดิมอ่าบทสวดก็ต้องเป็นปรับเป็นบทสวดพิธีกรรมเป็นบทสวดที่มันเหมาะกับเวลาซึ่งจริงๆในในส่วนของพิธีกรรมเนี่ยมันก็จะมีพิธีต่างๆซึ่งเราจะเห็นคุ้นตามากที่สุดก็จะเป็นพิธีข้ามสะพานอ่าก็คือไปอ่ามีความหมายว่าไปส่งดวงวิญญาณไปสู่อีกภพหนึ่งนะถ้าเป็นคนอ่าคนรุ่นเก่าเนี่ยเวลาไปข้ามสะพานเนี่ยพระสงฆ์ที่ทำพิธีท่านสวดมนต์หรือว่าอาจารย์ที่เป็นคฤหัสถ์ที่ทำพิธีแทนพระสงฆ์เนี่ยใส่ชุดสีขาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สวดพิธีต่างๆเนี่ยคนที่ฟังภาษาจีนออกเนี่ยบางคนก็ร้องไห้
ค่ะ
อ่าเพราะเหมือนกับว่าเราจะได้จากพ่อแม่ของเราแล้ว
อืม
นะบางคนก็รู้สึกว่าข้ามสะพานในช่วงสุดท้ายเนี่ยเป็นการลาจากอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นหลายคนก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ อ๋อ มันเป็นพิธีการสุดท้ายแล้วที่จะไปจากกันจริงๆ
เออ
อ่า ถึงเวลาแล้ว อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ก็เป็นสัญลักษณ์ของการลาจาก
ค่ะ
นะส่วนอีกอีกอย่างหนึ่งของพิธีกรรมเนี่ยซึ่งอาจจะมีเห็นไม่บ่อยก็คือพิธีทิ้งกระจาดในพิธีกงเต็ก
ค่ะ
อ่าก็มีเหมือนกันในสำหรับท่านที่มีความพร้อมมีฐานะก็อยากจะทำเป็นแจกทานเพิ่มเติมในพิธีก็จะมีมีบางบางอ่าบางงานเนี่ยเขาก็จะมีพิธีทิ้งกระจาดด้วยแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบว่าพิธีกงเต็กก็จะจบที่ข้ามสะพาน
อืม ค่ะ นะคะ
นะฮะอันนี้คือเรื่องของพิธีกรรม
ค่ะอาจารย์นะคะอันนี้เป็นพิธีกรรมกำหนดการ
ครับ
แล้วเครื่องเซ่นไหว้
ครับ
เครื่องบูชาในพิธี เครื่องใช้ต่างๆในพิธีล่ะคะอาจารย์ ถ้ามองหลักๆก็จะมีอะไรบ้าง
เอ่อเครื่องเครื่องเซ่นไหว้เนี่ยก็จะมีหลักๆก็จะมีพวกอาหาร
ค่ะ อา
มีอาหารก็มีทั้งอาหารที่เป็นปกติที่ผู้เสียชีวิตอ่าชอบทานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอาหารมีข้าวนะอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นพื้นยืนพื้นนะส่วนของเซ่นไหว้เนี่ยอย่างเช่นอ่าหัวหมู
ค่ะ อ่า ชัดเลย อันนี้ชัด
อ่าหัวหมูซาลาเปา
อ่าเห็นบ่อย ค่ะ
นะแล้วก็เนื้อสัตว์สามอย่าง
เนื้อสัตว์สามอย่าง
อย่างเช่นอ่าหมูเป็ดอ่าหมูไก่แล้วก็เป็ดหรือว่าหมูไก่ปลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าที่เรียกว่าซาแซแปลว่าเนื้อสัตว์สามอย่าง
ซาแซอืม
หรือบางท่านก็ใช้เป็นห้าอย่างก็อาจจะเพิ่มเพิ่มเนื้อสัตว์อ่าสัตว์อย่างอื่นเพิ่มมาอย่างเช่นมีเป็ดมีห่าน
ค่ะ
อ่ามีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ก็เป็นของเซ่นไหว้หลักๆมีผลไม้ห้าอย่างอ่าแล้วก็ขนมอย่างเช่นขนมฟู
ค่ะ
ขนมถ้วยฟูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งคนจีนเรียกว่าฮวกกล้วยมีความหมายว่าให้ลูกหลานเนี่ยได้ความสิริมงคลกลับไป
ค่ะ
แล้วก็ไปบังเกิดความเจริญรุ่งเรืองในครอบครัว
อืม
อ่าเหมือนกับว่าเป็นการปลอบโยนครอบครัวว่าอ่าที่เศร้าโศกในการสูญเสีย
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเป็นของเซ่นไหว้หลักๆนะฮะและอีกอย่างก็คือพวกเครื่องกระดาษ
ค่ะ
เครื่องกระดาษเนี่ยจริงๆมันพัฒนามาจากเอ่อความเชื่อโบราณนะโบราณของของคนจีนก็คือในอดีตเนี่ยเขาจะฝังของใช้เนี่ยเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารเนี่ยลงไปในสุสานอ่ารวมทั้งสมัยโบราณเนี่ยมีฝังข้าทาสบริวารด้วยนะ
อืม
ฝังข้าทาสบริวารทีนี้พอตอนหลังเนี่ยสังคมจีนพัฒนามาเรื่อยๆตอนหลังก็เลยมีการทำสิ่งเหล่านี้ด้วยกระดาษ
ค่ะ
ทั้ง คนรับใช้ชายหญิง พาหนะยวดยานพาหนะสิ่งของที่ต้องใช้ต่างๆตู้เตียงเครื่องเฟอร์นิเจอร์ต่างๆรถยนต์อะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ทำด้วยกระดาษแล้วก็ใช้เผาไฟอ่าอันนี้ก็มีประวัติศาสตร์อยู่ประมาณสักพันกว่าปีเศษๆในหลังจากที่มีการกำเนิดกระดาษในประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ เอากระดาษนี่ก็จะเป็นภาพเอ่อ
นะรวมทั้ง
ที่เราเห็นกันบ่อยนะคะ จะชัดเจนมากนะคะอาจารย์
ใช่เราเราก็เลยบางทีเราก็เลยเรียกเครื่องกระดาษเหล่านี้ว่าเครื่องกงเต็กอ่าบางคนก็เข้าใจว่าคำว่ากงเต็กหมายถึงเครื่องกระดาษอ่าเพราะว่าเป็นภาพจำเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้กระดาษเนี่ยมันก็คือเหมือนกับอ่าเป็นการส่งความระลึกถึงให้วิญญาณก็คือของให้เขาใช้ซึ่งก็มาจากไอ้ประเพณีดึกดำบรรพ์ในยุคโบราณของจีนซึ่งเดี๋ยวนี้สมัยก่อนเนี่ยก็อันนี้ข้อเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีมีเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เผามากมากมายเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยบ้านอะไรก็อาจจะทำ
จะเผานานกว่าด้วยนะอาจารย์
หลังใหญ่มีบริเวณมาก
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะทำเป็นหลังเล็กๆแล้วของใช้อะไรก็ย่อขนาดเล็กลงอ่าอันนี้ก็เป็นไปตามยุคสมัย
นะคะ
นะฮะ
อันนี้ก็คือเครื่องเครื่อง
อ่า
เครื่องเซ่นไหว้ เครื่องบูชา เครื่องใช้นะคะ แต่ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่จะสังเกตเห็นได้นะคะค่ะ
อ่า ชุดไว้ทุกข์
ชุดไว้ทุกข์
ครับ
ชุดไว้ทุกข์นี่จะเห็นเป็นชุดเหมือนสีกระสอบนะอาจารย์นะ ที่เขาใส่ในการประกอบพิธีของลูกหลาน
ใช่ครับคือชุดไว้ทุกข์เนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นประเพณีการไว้อ่าการไว้อาลัยแบบโบราณเลย
ค่ะ
มีมาตั้งแต่ยุคขงจื้อนะฮะราชวงศ์โจวก็ประมาณ อ่าเกือบ สามพัน ปี
ค่ะ
นะทีนี้ชุดไว้ทุกข์ของจีนเนี่ยเขาอ่าที่เราเห็นเป็นผ้ากระสอบอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหลักอยู่ที่ว่าชุดไว้ทุกข์เนี่ยคนจีนเขาแบ่งอ่าวิธีไว้ทุกข์เนี่ยตามลำดับความใกล้ชิด
ค่ะ อืม
ทางสายเลือดก็คือว่าถ้าเกิดไว้ทุกข์ให้อ่าให้พ่อแม่
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการไว้ทุกข์ที่ที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการวิธีคิดเรื่องไว้ทุกข์เนี่ยเขามองว่าพ่อแม่เนี่ยเหมือนกับเป็นผู้ให้ชีวิตเราเวลาเราขาดท่านไปเนี่ย เราก็ควรจะใช้ชีวิตอย่างอย่างเรียกว่าแสดงความเศร้าเสียใจปราศจากความสุขสบายเพราะฉะนั้นชุดเสื้อผ้าต่างๆก็ต้องเป็นผ้าที่หยาบอ่าเป็นผ้าเนื้อหยาบที่สุด
อืมค่ะ
แล้วก็รวมทั้งการ ไม่ไม่ตกแต่งร่างกายด้วยความสวยงามนะอ่าอาจจะแต่งกายให้เรียบร้อยแต่ว่าไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่าแต่งหน้าทาปากอะไรต่างๆหรือประดับเครื่องประดับนะต้องอยู่อย่างเรียบง่ายรวมทั้งเอ่อกินแต่ข้าวต้มไม่ไม่กินข้าวสวย
ค่ะ
หรือว่างดเนื้อสัตว์ด้วยนะสิ่งเหล่านี้เป็นประเพณีที่ที่มีมาดั้งเดิมทีนี้พอคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นญาติลำดับห่างออกมาอย่างเช่นเป็นพี่น้องชุดไว้ทุกข์ก็จะมีผ้าเนื้อผ้าก็จะมีความละเอียดขึ้น
ค่ะ
จากขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือหยาบที่สุดนะขั้นที่สองก็จะผ้าก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยจะมีห้าขั้นขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นผ้าสีขาว
ผ้าสีขาว
นึกนึกนึกออกไหมฮะจากผ้าที่เป็นผ้ากระสอบแล้วมันก็จะ
อืมนึกออกค่ะ จะมีกระสอบแล้วก็จะเป็นสีขาวบางชุด
มีความละเอียดขึ้นเป็นคล้ายๆคล้ายเอ่อเขาเรียกอะไรนะผ้าผ้าปอผ้าป่านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ผ้าป่าน อา ค่ะ
อ่าแล้วจนกระทั่งสุดท้ายสุดก็คือผ้าสีขาว
ค่ะ
เป็นขั้นที่ห้าหมายความว่าก็มีความห่างระยะห่างของนับนับห่างออกมาอย่างเช่นเราไว้ทุกข์ให้พ่อแม่เนี่ยสามปีนะฮะไว้ทุกข์ให้ให้อย่างเช่นว่าอ่าพี่น้องเนี่ยก็ก็ห่างออกมาหรือไว้ทุกข์ให้ปู่ให้ย่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าก็จะก็จะห่างออกมาลำดับชั้นดังนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเป็นโบราณเนี่ยเขาจะแยกด้วยเนื้อผ้าแล้วก็กำหนดวันที่จะปฏิบัติในการไว้ทุกข์แต่พอในสมัยต่อมาเนี่ยเราจะสังเกตว่าชุดไว้ทุกข์เนี่ยหรือชุดลูกหลานเนี่ยจะมีหลายสี
ค่ะ อา ใช่อาจารย์
อ่าเราก็จะเห็นว่าเขาเนื่องจากว่าเนื้อผ้าเนี่ยอาจจะกำหนดลำบาก
ค่ะ
รุ่นหลังเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าปีหลังเนี่ยเขาก็ใช้สีมากำหนดอย่างเช่นว่าถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นรุ่นหลานเนี่ย
ค่ะ
อ่ารุ่นหลานก็จะเป็นอ่าสีขาว
ค่ะ
หมายความว่าเป็นหลานปู่หลานย่าก็เป็นสีขาว
อ๋อจะแยกกันไปอีก
อ่าส่วนถ้าเป็นหลานตาหลานยายเนี่ยถือว่าเป็นหลานคนละคนละแทร่กัน
ค่ะ ค่ะ
คนละนามสกุลกันเนี่ยก็จะเป็นสีสีน้ำเงิน
ค่ะ
อ่าแยกให้เห็นเลย
อ๋อ จะแยกกันหลานปู่หลานย่า
อ่า
หลานยายอาค่ะ
ใช่แล้วก็พอลงจากสีน้ำเงินก็อาจจะเป็นสีฟ้า
ค่ะ
อ่าพอสีฟ้าแล้วต่อจากนั้นก็เป็นสีเหลือง
อืม
อ่าสีเหลืองแล้วก็อ่าลูกของสีเหลืองก็จะเป็นสีแดง
นะคะ ค่ะอาจารย์
อ่าพอพ้นจากนี้ก็ไม่ต้องไว้ทุกข์ละ
ค่ะ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเป็นเพราะนั้นเวลาคนจีนเนี่ยเขามีความเชื่ออย่างหนึ่งในยุคโบราณเนี่ยถ้าครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยจะมีคนอยู่ร่วมกันห้ารุ่น
ค่ะ ค่ะ
ในบ้านหลังเดียวกันเพราะนั้นก็คนห้ารุ่นเนี่ยถือว่ายังทันเห็นกัน
ค่ะ
อ่ามันก็เลยเป็นกำเนิดว่าทำไมถึงต้องไว้ทุกข์เป็นห้าห้าลำดับ
ห้า รุ่น อืม
ก็มาจากว่าความเชื่อที่ว่าคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่ในยุคโบราณเนี่ยพอจะอยู่ได้ทันเห็นกันเนี่ยก็อยู่ในห้ารุ่นนี้
ค่ะอาจารย์
อย่างเช่นตัวเราก็ทันเห็นพ่อ อ่าปู่
ค่ะ
ทวดหรือว่าเทียดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
และและตัวเราเองก็จะเห็นลูกเราหลานเราเหลนเราอ่าอันนี้ก็ถือว่าคนคนทั้งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเจเนเรชันที่
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นกันเพราะนั้นถ้าเสียชีวิตก็ควรจะไว้ทุกข์ให้กัน
ให้ครบนะคะอาจารย์ทีนี้เราในภาพรวมไทยเนี่ยค่ะเราเรายังมีสืบสานพิธีกงเต็กอยู่ใช่ไหมคะในส่วนของคนไทยเชื้อสายจีนทุกวันนี้
เอ่อยังมีครับแต่น้อยลงเนื่องจากว่า
น้อยลงค่ะ
การการประกอบพิธีเนี่ยปัจจุบันใช้เวลา
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้บุคลากรเยอะและรวมทั้งมีค่าใช้จ่ายสูงก็ทำให้การคนที่จะประกอบพิธีต้องมีความพร้อมหลายๆด้าน
ค่ะอาจารย์
นะฮะมีทั้งเวลามีทั้งที่จะมาจัดงานเพราะบางครอบครัวก็ต้องรับแขก
ค่ะ
นะฮะถึงจะมีปัจจัยในการจัดงานแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมาร่วมพิธีไม่เพราะว่าแต่ละช่วงพิธีเนี่ยลูกหลานต้องอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ทำให้บางทีอยู่ทั้งวันเนี่ยหนึ่งวันจากเวลากลางวันจนถึงกลางคืนเนี่ยลูกหลานก็อาจจะต้องอยู่อยู่อยู่แต่ในบริเวณใกล้เคียงกับพิธี
ค่ะ
อาจจะไปรับแขกได้บ้างเล็กน้อยอะไรต่างๆรวมทั้งยังต้องเลี้ยง
นะคะ อืม
ดูแลแขกที่มาร่วมงานเลี้ยงอาหารอะไรต่างๆเครื่องดื่มอาหารก็ถือว่าเป็นเป็นค่าใช้จ่ายพอสมควร
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าปัจจุบันกงเต็กที่เต็มรูปแบบเนี่ยอาจจะมีมีน้อยลงนะฮะมีน้อยลง
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะถ้าหากว่ามีเวลานะคะในสัปดาห์อื่นๆคงจะได้มาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับพิธีกรรมอันเก่าแก่ที่น่าสนใจนะคะจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยกับคุณผู้ฟังนะคะโดยมีอาจารย์นะคะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญได้คุยกับเราวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์เศรษฐพงศ์คะ
ครับผม ครับครับยินดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุยกับอาจารย์เศรษฐพงษ์จงสงวนนะคะผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกงเต็กนะคะก็จะมีการผสมผสานกลืนทางสังคมและวัฒนธรรมจีนกับไทยหลายบ้านอาจจะลดขั้นตอนและหันมาประกอบพิธีกรรมแบบไทยพุทธมากขึ้นนะคะแต่ยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่าลดขั้นตอนมากขึ้นแต่ก็ยังคงเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงอัตลักษณ์ค่านิยมแล้วก็คติในเรื่องของความกตัญญูของคนไทยเชื้อสายจีนมาจวบจนทุกวันนี้นะคะอ่ะทิ้งท้ายนะคะสำหรับรายการสบายๆหลังข่าวของเราวันนี้นะคะใครต้องการจะร่วมกิจกรรมกับเรานะคะก็ส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะที่พูดแบบนี้เพราะว่าหลายคนอาจจะชอบตุ๊กตาหมีนะคะสุดน่ารักสุดคิ้วที่จะมอบให้กับคุณผู้ฟังค่ะจากธนาคารออมสินให้หนึ่งรางวัลแต่อย่าลืมส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่
ครับสวัสดีครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกัน เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร หนึ่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ นะคะ แสดงความคิดเห็นใน YouTube ก็ได้ค่ะ ในรายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลัง ค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน แล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่คุณพันนีสุขชม จากจังหวัดนครนายกค่ะ สัปดาห์นี้รายการสบายๆหลังข่าวหมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์ถัดไป